วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามากินก๋วยจั๊บโคตรเครื่องนะครับถึงร้านคนแรกนะครับวันนี้เป็นลูกค้าคนแรกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวคนจะบอกเป็นลูกค้าคนแรกทุกร้านเลยนะเอานะครับฝากร้านแป๊บนึงไอ้หนูสปีดไปนะครับไปเอาเต็นท์มานะครับโอ้ยวิ่งไปเหมือนแข่งพรีเมียร์ลีกนะป้าอาได้เต็นท์กลับมาแล้วมาช่วยป้ากางร้านนะครับผมบอกป้าไอ้แกลลอนน้ำโพลาริสป้าจะเอามาทำอะไรเนี่ยบอกนะต้องเกี่ยวไว้ช่วงนี้ลมแรงลูกเดี๋ยวหลังคาบินป้าบอกยืนอยู่เฉยๆเอามาช่วยป้าเติมถ่านในจัดไปครับป้าอับไม่มีไม้มาอะไรนะผมก็ใช้มือไปเลยช่วยป้าเติมถ่านลงไปในนี้นะครับป้านะครับก็เอาหม้อน้ำซุปนะครับหนึ่งแสนปีให้หนึ่งแสนเลยนะโอ้ยแต่หอมจริงๆนะครับแล้วมือผมนะครับก็ดำไปครึ่งนึงนะครับแล้วป้าบอกเทคนิคพิเศษไม่ให้ถั่วงอกดำนะครับนี่เติมน้ำส้มสายชูลงไปเอาไปทำกันได้นะก็มาช่วยป้าเลี้ยงร้านนะครับแล้วก็มาเปิดวิกลิเกไม่ใช่วิกลิเกไอ้บ้าร้านก๋วยจั๊บอ่ะเปิดร้านก๋วยจั๊บเรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาดูความโคตรเครื่องของป้านะครับมีไข่แน่น ๆ แบบนี้นะครับมีลูกชิ้นปลานะครับที่ป้าทำเองนะครับเต้าหู้ขาวทีเด็ดตรงนี้นะครับมีตับเหล็กนะครับแล้วใครนะครับที่ไม่มีหัวใจหรือให้หัวใจเขาไปแล้วมาเอาที่ร้านป้านะเต็มกล่องเลยนะครับแบบนี้อันนี้เป็นคั่วปอดนะครับคั่วตับนะครับอันนี้เป็นหนังหมูนะครับโอ้โหเลือดนะครับแน่น ๆ แบบนี้เรามาเริ่มกันเลยนะของผมนะครับเอาถั่วงอกใส่ลงไปแบบนี้นะครับเอของเรานะครับเส้นก๋วยจั๊บอ้วนๆของป้านะครับจริงๆนะหากินยากนะครับก๋วยจั๊บโบราณแบบนี้นะใส่ไข่ลงไปนะครับนี่ลูกชิ้นปลาทำเองนะครับใส่ลงไปนะครับเต้าหู้มาดูความโคตรเครื่องของป้านะครับตับเหล็กกระชอกลงไปแบบนี้นะครับหัวใจนะป้าผมเยอะเป็นพิเศษนะคั่วตับใส่ลงไปแบบนี้นะครับหนังหมูกระชอกลงไปแล้วก็เลือดโอ้ยป้าล้นชามแล้วนะครับผักโรยนะครับกระเทียมเจียวหอมๆนะครับปิดท้ายด้วยพริกไทยแบบนี้นะครับสุดยอดป้านะครับกั้นใจนะครับวนหม้อไปทางซ้ายสามทีทางขวาสามทีไม่ต้องไอ้บ้าอร่อยอยู่แล้วอากระชอกลงไปเรียบร้อยนะครับใครมาที่ร้านป้ามีน้ำให้กินนะเป็นน้ำใบเตยอยู่หลังร้านเปิดทานได้เลยอยู่ในมือผมนะครับก๋วยจั๊บโคตรเครื่องแบบนี้เครื่องมันเยอะจริงๆนะให้ดูดูดิครับขึ้นมานี่มีแต่เนื้อนะครับแบบนี้งาบเข้าไปแบบนี้เด็ดจริง ๆ ครับ